สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นการทำนายในเรื่องของดวงความรักรายไตรมาสนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา เปิดไพ่เต็มเซต10ใบเลยนะคะ ในการทำนายครั้งนี้ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่การทำนายนี้ก็ยังเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็ผลของไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องความรักเด็ดขาด ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวสิงห์นะคะ เริ่มกันที่คนมีคู่ก่อนนะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปค่ะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้เลยค่ะ ใบแรกนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้นะ มันน่าจะมีเรื่องของการขอโอกาสนะส้มมีความรู้สึก แต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คือปัญหามันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วก็มีการขอโอกาส แล้วอีกคนนึงก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้โอกาสนะคะ จนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำตามเงื่อนไขที่ต้องการได้นะคะ อันนี้ขึ้นไพ่ ควีนดาบเลยนะคะ <laughs> ควีนถือดาบหัวกลับนะ อารมณ์ค่อนข้างแรง ในช่วงตุลานะคะสำหรับชาวสิงห์ ฝ่ายหญิงจะอารมณ์ค่อนข้างแรง หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ที่เข้ามาบงการในความสัมพันธ์ ซึ่งก็เป็นคนแรงๆนะ เป็นผู้หญิงที่อารมณ์แรงๆ ฝ่ายหญิงอาจจะค่อนข้างมีเงื่อนไขที่มันค่อนข้างแรงอะว่าอีกคนต้องทำให้ได้ตามนี้เป๊ะๆนะ ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องมาคุยกันละเนี่ยอารมณ์จะประมาณนี้เลยนะคะ คือต้องการควบคุมความสัมพันธ์แบบ แน่นๆ เน็ตๆเลยประมาณนี้เลยนะคะจะเป็นอารมณ์ที่ต้องระวังอารมณ์รุนแรง การใช้ความรุนแรงกัน การใช้คำพูดที่มันรุนแรงด้วยนะ อันนี้ต้องระวังให้มากเลยนะคะ ในช่วงตุลานะ พอช่วงพฤศจิกายนนะคะ จะสอบขึ้นหลายๆอย่าง เพราะว่าคนที่ควรทำหน้าที่ควรรับผิดชอบก็ทำตัวดีขึ้นนะคะ มีชาวเมษขึ้นด้วยนะคะ คือมันจะเป็นอาการของการมองกันไปมองกันมามากกว่าเพื่อพิจารณาว่า ต่างคนต่างทำหน้าที่ได้ดีไหม ซึ่งก็มีการทำหน้าที่ได้ดี รับผิดชอบดีนะคะ อาจจะมีนิ่งๆบ้าง เหมือนมีลับลมคมในเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะ เรื่องของการรับผิดชอบครอบครัวคนรักต่างๆ ถือว่าทำได้ดี ไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ ดีขึ้นน่ะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะคะ ความรู้สึกในใจ ความรู้สึกของชาวสิงห์นะคะ ขึ้นไพ่ อ๋อ ขึ้นไพ่10ดาบนี่เองนะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่3เหรียญด้วย ตัดไม่ขาด ตัดไม่ขาด คือเอาจริงๆอะนะคะ สิ่งที่ทำให้ตัดไม่ขาดอะมันก็เป็นในหลายๆเรื่องอะนะคะ ทั้งในเรื่องที่ว่าอยู่กับคนนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามัน ผูกพัน หรือมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่เรารู้สึกว่าอยู่กับคนเนี้ย มันก็ไม่ได้ กับคนอื่นมันไม่ได้ดีขนาดเนี้ย ประมาณนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าตัดไม่ขาด บางทีเนี่ยเราอยากจะตัดความสัมพันธ์ในเวลาที่เราเครียด ประมาณนี้ก็ได้นะคะ อยากให้ความสัมพันธ์มันมีช่องว่างบ้างอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายแล้วอะถ้าเกิดทำอะไรที่มันแบบไม่ดีขึ้นมานะคะ แม้ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเจ้าชู้หรือทำอะไรที่ไม่ดีขึ้นมา สุดท้ายอะ มันก็จะเป็นเชือกที่มามัดตัวเอง เพราะว่าตัวเราไม่พร้อมที่จะออกไปจากความสัมพันธ์นี้จริงๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวเราเองมีความรู้สึกว่าสำหรับคนที่โดนกระทำนะ จะรู้สึกว่า เราอะ อยากจะให้ฝ่ายที่ทำผิดอะ คือเราตัดไม่ขาด แต่ว่าเราอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ทำผิดพยายามมากกว่านี้ พยายาม ในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม ประมาณนี้เลยนะคะ ให้พยายามมากกว่านี้หน่อย ถึงแม้ว่า เราจะเลิกกับคุณไม่ได้ แต่ก็อย่าคิดนะ ว่า เราจะแบบใจอ่อนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราเริ่มที่จะมีเงื่อนไขเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ ในช่วงประมาณเดือนธันวา เหมือนแคปชั่นเลยค่ะว่า รู้แล้วแหละว่าไม่มีใครดีเท่าเธอ อาจจะไปรู้เช่น เห็นชาตินะคะ คนอื่นๆ <laughs> คนอื่นๆ บางทีเบื่อคนของตัวเองโน่นนั่นนี่นะคะ อาจจะมี นะคะ ทะเลถลาย แต่สุดท้ายแล้วกลับมาเพราะว่า คนอื่นเขาคิดจะร่วมแต่สุขไงคะ นะคะ ไม่ได้อยากร่วมทุกข์ สุดท้ายก็มีคนนี้แหละ นะคะ ที่ร่วมทั้งทุกข์ทั้งสุข มีปัญหาอะไรก็ไม่พ้น กับคนเดิมๆในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่ากลับมาคืนดีกันให้โอกาสกันค่ะ 6 ดาบนะคะ ถือว่า จบในไตรมาสนี้ค่อนข้างดีนะสำหรับชาวสิงห์ <laughs> นะคะ ถือว่าจบค่อนข้างโอเคแหละ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคนที่ มีอิทธิพลกับชาวสิงห์ค่ะ มีชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ มันมีเรื่องของการประชดประชัน ด้วยนะคะ ทางคำพูดหรืออาจจะเป็นการกระทำนะคะ หรืออาจจะเป็นไม่ถูกใจก็ไม่พูดหรือบล็อกไปก็มีนะคะ แล้วก็ในบางกรณีคือเป็นเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าปกปิดปิดบังความจริงได้ ไม่ซื่อก็ได้ประมาณนี้ เพราะว่าขึ้นไพ่ดาบนะคะ ได้หลายกรณี ในชาวธาตุลมอันนี้นะคะธาตุลมเหมือนกันเลยกุมมิถุนตุลเดอะฟูนะคะ ตัวเขาเป็นคนที่ ช่วงเนี้ยเขาเริ่มกลับมารักตัวเองนะแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ไม่กลัวนะคะที่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปไม่ได้อะนะคะเขาก็ถือว่าไม่เป็นไรไม่ได้ยึดติด ในอีกกรณีหนึ่งคือคนคนนี้เขาเป็นคนอินดี้เป็นคนแบบเหมือนกับ บางทีเหมือนกับหล่อๆแหละๆก็มีอ่ะ เป็นคนที่รักอิสระหรือว่าติดมีความติดมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็มีการที่แบบเขาเองก็เป็นคนที่ขี้เบื่อก็มีนะในบางช่วงนะคะ อันนี้ขึ้นไพ่9ถ้วยนะคะ9ถ้วยหัวกลับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ เขามีความคิดเป็นของตัวเองมีความดื้อบ้างหรือบางทีเป็นคนปากไม่ค่อยดีค่ะแต่ว่าเขารักชาวสิงห์มาก หลงรักยังรักอยู่มากนะคะ มาดูกันถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพล นะคะกับชาวสิงห์เนาะนะคะเป็นอย่างไรบ้างคิดอย่างไรบ้างบอกเลยว่า เขายังรักชาวสิงห์อยู่มากๆเลยนะคะแต่ในบางครั้งเนี่ยเขาต้องทำเหมือนไม่สนใจนะคะหรือว่าไม่แคร์บ้างเพราะว่าเขาเองก็เจ็บปวดมันเป็นการทำประชดประชันคือเขาต้องกลับมารักตัวเองบ้างแล้ว สิ่งที่เขาเคยยึดติดหรือว่ารักชาวสิงห์มากๆเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นผู้ถูกกระทำเขาจะรู้สึกว่าเขามั่นใจในตัวเองแหละถ้าวันหนึ่งเขาจะปลดปล่อยชาวสิงห์ที่ทำสิ่งที่ไม่ดีในความรักต่อเขาเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ถึงแม้ว่าเขาจะรักมากก็ตาม ประมาณนี้เลยนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะคือการที่ เขาเองเป็นอาจจะเป็นคนกระทำชาวสิงห์ซะเองก็ได้นะคะปกปิดปิดบังประชดประชันพูดไม่ดี ติดติดอินดี้ไม่ค่อยดูแล take care นะคะ แต่ลึกๆเขายังรักอยู่ มันยังมีความหลงรักมันยังมีความรู้สึก เขาคิดว่าชาวสิงห์เป็นของของเขาอารมณ์แบบนี้จะไม่ยอมปล่อยไปประมาณนี้เลย นะคะ มาดูกันที่ปัญหาและอุปสรรคต่างๆแล้วก็วิธีการแก้นะคะขึ้นไพ่คิงไม้เท้าส้มมองว่า ถ้าคุณรู้ว่าอะไรดีกับคุณถ้าคุณรู้ว่าคนรักที่อยู่กับคุณแล้วคุณรู้สึกว่าเขายังดีอยู่อะแม้ว่าจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังมีหลายๆอย่างที่ดีอยู่ก็ขอให้รักษาไว้ให้ดีรู้ว่าอะไรดีก็รักษาไว้เอาง่ายๆถ้ารู้ว่าอะไรที่เป็น toxic ก็ไม่ต้องรักษาไว้ ให้สุขุม นะคะไพ่ใบนี้คือการสุขุมรอบคอบด้วยนะคะในการตัดสินใจในการพูดอะไรก็ตามขอให้ใช้ ความใจเย็นและความสุขุมในการคิด วิเคราะห์ให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจออกมาประมาณนี้เลยนะคะ รีแลกซ์ได้ นะคะเป็นคนไร้สาระในบางครั้งบ้างก็ได้ แต่ว่าในเวลาที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องความรักที่มันสำคัญเนี่ย ต้องใช้ความสุขุมละ วุฒิภาวะต้องมาแล้วนิดหนึ่งประมาณนี้เลยนะคะมาดูกันที่คนโสดนะคนโสดสนิทนะคะ โสดสนิท มันเหมือนกับว่าในบางคนมีผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยนะคะควบคุมคอยแบบว่า ไม่อยากให้มีแฟนหรือบางคนก็อยากให้มีแฟนซึ่งเป็นคนที่เขาเลือกก็ได้ นะคะอันนี้คือจะชัดมากเลยในช่วงประมาณ ตุลาในบางคนเนี่ยมีคนคุยเก่า กลับมาด้วยซึ่งค่อนข้างแรงนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือในช่วงตุลาระวังเราเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่เข้ามาพูดคุยแต่ว่าตัวเขาเองอาจจะมีแม่ที่ดุหรือมีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ซึ่งควบคุมเขาอยู่ซึ่งมันจะแสดงออกทางการที่เขามาจีบเราแต่ไม่สม่ำเสมออันนี้ให้พิจารณาได้เลยนะคะในช่วงพฤศจิกามีชาวต่างชาติเข้ามา มีชาวต่างชาติคนที่อายุแก่กว่า หรือหน้าแก่กว่าเข้ามาเลย และดูมีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะเข้ามาเลยในช่วงประมาณพฤศจิกานะคะ ในช่วงธันวาในหลายคนอาจจะเจอคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราได้เรารู้สึกว่าใช่คนนี้แต่ให้ดูให้ดีเลยเพราะว่า ในช่วงนี้คนที่เข้ามาเนี่ยในช่วงไตรมาสเนี้ยคนที่เข้ามาเนี่ยเสี่ยงมากๆที่บางคนเนี่ยเป็นคนที่ลุคดีมากๆและดูดีมากๆปัญหาคือเป็นคนที่ภาพลักษณ์ดีมากๆเข้ามา แต่ เป็นคนมีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนแล้วดูให้ดีค่ะ บางคนเขาเพียบพร้อมมาเพียบพร้อมทุกอย่างเพราะเขามีแบ็คไง เพราะเขามีแบ็ค ส่งเสริมคอยดูแลเครื่องแต่งกายคอยดูแลซึ่งอาจจะเป็นภรรยาหรือสามีเขา ดูให้ดี นะคะพิจารณาให้รอบคอบ นะคะคือต้องพิจารณาแบบยาวๆใจเย็นๆเลยนะคะใจร้อนไม่ดีเนาะนะคะในบางคนอาจจะยังติดใจคนโสดบางคนติดใจ อยากกลับไปคุยกับ คนคุยเก่าๆยังมีคิดถึงนะคนคุยเก่าๆมีนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยมีบางคนแบบหลงรักคุณมากก็มีนะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแต่อาจจะไม่ค่อยถูกใจ ชาวสิงห์เท่าไหร่เพราะว่าปากเขาบางทีก็ไม่ค่อยดีเป็นคน พูดแบบบางทีก็เหมือนปากไม่มีหูรูดแต่ว่าจริงๆเขารักมาก นะคะ แล้วก็ระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลมีความไม่ค่อยซื่ออยู่เนาะนะคะ ในลักษณะของชาวธาตุลมเนี่ยจะมาแบบติดตลก จะมาแบบอารมณ์แบบว่าติดตลกพูดคุยร่าเริงสดใสแต่มันแลดู ต้องดูให้ดีมันแลดูแปลกๆนะคะ ประมาณนี้นะ ในส่วนของคนโสดที่มีคนเก่าโสดที่มีคนเก่านะ ส้มบอกเลยว่า ชาวสิงห์เนี่ยในช่วงตุลาเนี่ยระวังคนเก่ามันแรงมากๆเลยอะ เป็นผู้หญิงก็แรงได้นะคะ คือไม่ยอมออกไปจากความสัมพันธ์ และยังมีการรังควานหรือใช้ความรุนแรงกับชาวสิงห์ที่เป็นผู้ชายได้นะคะนะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวัง บางทีมันมีการรังควานนะคะจาก คนใหม่ของคนเก่าเข้าใจใช่ปะ คือคนเก่าเราเวลาเลิกไปเขาก็มีคนใหม่อะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าคนเก่าอ่ะเขาอาจจะยังพูดคุยอะไรกับเราหรืออยู่ดีๆทักมาแล้วเราก็ไม่ได้ทักเขาไปก่อน กลายเป็นว่าเอาอยู่ ทักมาหาเราแล้วเอาเรื่องมาให้เราด้วย แบบนี้ให้ระวังให้มากในช่วงตุลานะคะ ส่วนในช่วงพฤศจิกาจะเป็นการจ้องมอง จากชาวเมษ จ้องเฉยๆ เขาอยากรู้ว่าชีวิตเราเป็นยังไงนะคะ จะมีการกลับมาโดยเฉพาะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ มีการกลับมาในช่วงธันวามาง้อมาขอคืนดี ชาวธาตุลมเนี่ยชัดมากๆเลย แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยอาจจะแบบ ขอโอกาสอยากกลับมามากอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ส้มมองว่าลึกๆ ชาวสิงห์ที่มีคนเก่าก็ตัดไม่ขาดหรอก แต่ว่าเราจะมีเงื่อนไข ที่เป๊ะกว่าเดิมว่าเขาควรทำแบบนี้ให้เราให้ได้นะ ถ้าไม่ได้อะมันก็ไม่ได้แล้วมา แต่เราก็พร้อมที่จะให้โอกาสนะ ไม่ใช่ว่าปิดโอกาสเลยประมาณนี้นะคะ คือเราใจดีเต็มที่แล้วอะ ถ้าคุณยังใจร้ายกับเราอยู่อีกอะก็บ๊ายบายละ ในหลายๆคู่อาจจะมีการกลับมาคบกันเลยนะคะ กลับมาคบพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะ สำหรับคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ โสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนการคุยกันมันจะเป็นในเรื่องของช่วงตุลานะคะ มีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาบงการในความสัมพันธ์ หรือคุยกันไปแล้วเพิ่งรู้ว่าเขามีคนของเขาแล้ว แล้วคนของเขามาบอกเรา ว่าไม่พอใจมากอะไรประมาณนี้ หรือไม่ได้มีใครแต่เป็นฝ่ายหญิงที่ค่อนข้างที่จะแบบ ดุ อารมณ์แรง หรือไม่พอใจบล็อกประมาณนี้ได้ นะคะ ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์กันให้มากในช่วงตุลา ส่วนในช่วงพฤศจิกาจะเป็นเรื่องของการเฝ้ามอง ต่างคนต่างเฝ้ามอง นะคะ ว่าอีกฝ่ายนึงเป็นยังไงอาจจะอยู่มีช่วงที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ ในช่วงพฤศจิกาอยู่ห่างไกลกันเยอะ แต่ว่าก็เหมือนคอยมองคอยดูคอยส่องนะคะ ส่วนในช่วงธันวาจะเป็นช่วงที่มีการพูดคุยกัน แล้วก็กลับมาเหมือนปรับความเข้าใจหลายๆอย่างมีการมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ส้มยังอยากให้คนโสดที่มีคนคุยเนี่ย คบหรือคุยไม่ถึง 6 เดือนเนี่ย ยังคงพิจารณาอย่างต่อเนื่องด้วยความใจเย็นนะคะ อย่าเพิ่งรีบ ตกลงปรงใจกับคนที่เรายังไม่แน่ใจว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะ ขอให้ดูให้ดีเพราะว่าไพ่บอกว่าให้ใช้ระยะเวลา คิงถือไม้เท้าเนี่ยเป็นลักษณะที่บางทีเรามองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยภาพลักษณ์ดีดูดี แต่จริงๆมันมีโหมดลึกๆของตัวเขาบางเรื่องนะคะ ที่เราอาจจะยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องลดความเสี่ยงด้วยการพิจารณาดู มันมีเรื่องของคนเก่าอาจจะเป็นทางฝั่งเราด้วย เวลาเราเปิดใจพูดคุยสานต่อ แต่กลายเป็นว่าตัวเราเองที่อาจจะยังรึงรังคิดถึงคนเก่าอยู่ แล้ว <laughs> เป็นไปได้ที่ในบางคนน่ะเลิกกับคนที่คุยแล้วกลับไปหาคนเก่า เป็นไปได้ นะ เป็นไปได้ทั้งสองฝั่งเลยด้วยซ้ำ อันนี้แหละคือ สิ่งที่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงธันวาประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของคนที่คุยกับคุณน่ะ ต้องระมัดระวังให้มากโดยเฉพาะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล เพราะแลดูแบบแลไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจมันมีอะไรบางอย่างที่ยังปกปิดปิดบังประมาณนี้เลยนะคะ มาดูไพ่ Shadow Cap Tarot แนะนำวิธีการวางตัวอย่างไรนะคะ เพื่อให้แบบความรักดีนะคะ ได้เจอคนดีๆนะคะ Page of Cups นะคะ อันนี้คือไพ่ มหาดเล็กถ้วยนะคะ อันนี้เป็นผู้หญิงถือถ้วย ส้มมองว่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ไพ่แนะนำว่าให้มอบความโรแมนติก ความใส่ใจ การดูแลให้ซึ่งกันและกัน จะต้องแชร์กันนะคะ ความรักมันจะต้องชื่นมื่นเบิกบาน อย่าไปเอา toxic เข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะคะ ง่ายๆเลย มอบสิ่งดีๆให้แก่กัน อารมณ์ดีๆ feel ดีๆ moment ดีๆเนี่ย มอบให้แก่กันได้เลยนะคะ ถึงวันเวลาสำคัญนะคะ ก็ มอบของขวัญอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เต็มที่นะคะ ถ้ายังไม่อยากจะออกไปจากความสัมพันธ์เนาะนะคะ ในส่วนของคนที่เป็นโสดส้มว่ามีคนมาจีบคุณ แล้วคุณเนี่ยเสน่ห์ดีมากนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คืออยากให้คุณเนี่ยให้คุณค่าตัวเองให้เต็มที่ให้ดีที่สุด อย่าลดคุณค่าตัวเอง ร่าเริงสดใสค่ะ อย่าให้คนที่เคยทำร้ายเราในอดีต ในเรื่องความสัมพันธ์ หรือคนที่เข้ามาแล้วหล่อแหละไม่จริงใจกับเรา มามีส่วนที่ทำให้เราเป็นคนอารมณ์ไม่ดีหรือว่าไม่เชื่อในความรักนะคะ เราสามารถเจอคนดีได้ นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนดี แต่ห้ามเป็นคนใจอ่อน ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนคือต้องใจแข็งมากกว่าเดิมแหละ ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูกันสำหรับ ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ แนะนำอะไรบ้าง Time out นะคะ ต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้าง มีเวลาพักผ่อนผ่อนคลาย และความรักที่ดีค่ะ วิธีการเลือกหรือวิธีการ จะตัดสินใจว่าควรจะอยู่กับคนนี้ไหมไพ่บอกว่าคนที่เป็นคนรักที่ดี มันจะทำให้เราผ่อนคลายไม่ระแวง เหมือนอยู่กันแล้วเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้กันได้อย่างดีอะค่ะโอเคมันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาอะไรบ้างแต่มันจะต้องไม่เป็นปัญหาเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกระแวงใจ นะคะในเรื่องว่าเขาจะไปมีใครเขาอะไรยังไงมันจะไม่ทุกข์ในเรื่องมือที่3แบบนั้นมันจะชัดเจนอะประมาณนี้เลยนะคะอยู่ด้วยแล้ว มันผ่อนคลายอะมันไม่ต้องมาคิดเรื่องแบบนี้มันกินอิ่มนอนหลับ นะคะ Heaven's Message มีสารจากสวรรค์เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเข้ามาทางความฝันมาเตือนมาบอกมาเตือนหรือมาบอกความจริงอะไรบางอย่างผ่านทาง ผู้คนผ่านทางคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือคนที่ต้องการให้เราได้รู้คุณจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง ได้รับสารอะไรบางอย่างที่เป็นการเตือนในเรื่องความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะรู้ คุณจะได้รับรู้นะคะ Archangel Raphael นะคะอันนี้เป็นนางฟ้าราฟาเอลนะคะคือการฮีลจิตใจและร่างกายแล้วส้มก็มองว่า สิ่งที่ดีที่สุดคือการที่คุณจะต้องฮีลใจและร่างกายของตัวคุณเองด้วยตัวเองก่อนเข้าใจนะคะว่าคนเราเกิดมาเนี่ย ก็ในบางคนก็อยากต้องการแฟนต้องการคนที่แบบ เข้ามา ปลอบประโลมใจเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตนะคะแชร์การใช้ชีวิตแบบนี้นะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยเราอย่าลืมที่จะมอบการฮีลใจนะคะมอบความรักให้กับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก นะคะแล้วค่อยเอาคนเข้ามานะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดเราว้าแหว่ง อีกคนเข้ามาจะเป็นคนคอยเติมให้เราเท่านั้น นะคะแล้วถ้าเราไม่ได้เติมให้เขากลับมันก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นการฮีลใจตัวเองการรักตัวเองให้คุณค่าตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกคือสิ่งสำคัญนะคะขอบคุณมากๆสำหรับชาวสิงห์นะคะขอให้ชาวสิงห์ทุกคนมีความรักที่ดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ